สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ตาชัยมีหนวด กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้จะผัดหอยแมงภู่กับพริกขี้หนูสดใส่โหระพา นี่ตาชัยไปซื้อมาแล้วมาลวก ที่เขาแกะแล้วนะสำเร็จรูปแล้วแล้วมาต้มน้ำให้เดือดแล้วลงไปลวกแล้วเอาออกมาผึ่งไว้มาผัดกันใส่น้ำมันลงไปใส่กระเทียมลงไปเจียวทำง่ายๆทำไม่ยากเดี๋ยวกระเทียมให้เหลืองก่อนกับข้าวตาชัยมีหนวด มีทุกวันออกทุกวันช่วยติดตามกันหน่อยกับข้าวตาชัยมีหนวดช่วยเป็นกำลังใจให้ตาชัยหน่อยหอมแล้วใส่พริกขี้หนูลงไปอืมไหนเนี่ยอืมตาชัยทำออกทุกวันน่ะช่วยกันติดตามหน่อยช่วงปีใหม่นี้ทำทุกวันอาจจะให้ออกทุกวันอืมเนี่ยผัดไปให้พริกหอมเพราะหอยเรามันสุกแล้วไงเดี๋ยวใส่ลงไปก็หอยลงไปก็คลุกได้แล้วคลุกแล้วออกได้หอยเราลวกไปเรียบร้อยแล้วพริกหนูหอมแล้วเนี่ยใส่เครื่องผงปรุงรสไปแล้วไม่เนี่ยผงชูรสซอสฝาเขียวอืมนะผัดให้เป็นซอสแล้วเดี๋ยวเอาหอยลงไปคลุกจะใส่หอยไปก่อนแล้วก็ไปนั่นนะเดี๋ยวหอยมันเละ เฮ้ยเอาอีกแล้ว เป็นตาลลงไปหน่อย อืม เป็นซอสได้ไหม อืม ใส่มันหอยลงไป หน่อย ช่วยเนี่ยเป็นซอสละ หอยแมงภู่ที่เรา ซื้อมาแล้วมาล้างแล้วก็มาลวก อืมนะ คลุกไปเลย อืม คลุกไปกับน้ำซอสนี่แหละ โอ้โห ฉุนเลย เนี่ย ฉุนกึก อืม นี่ อันนี้ ใบมะกรูดกับโหระพา อย่าลืมติดตาม ช่องกับข้าวตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตาชัย เดี๋ยวโหระพา ให้มันนั่นก็เอาออกได้แล้ว มัน ตลบตลบหน่อยสลดหน่อย เนี่ยเริ่มแล้ว กบกบไป จะใช้ปิดไฟ นี่ ตักใส่จาน หอยแมงภู่ ผัดพริกขี้หนูสดใส่โหระพา อีกหนึ่งเมนูกับข้าวตาชัยมีหนวด ช่วยเป็นกำลังใจให้ตาชัยด้วย อืม นะ นี่กับข้าวตาชัยมีหนวด อย่าลืมกดติดตามช่องกับข้าวตาชัยมีหนวดด้วยนะ วันนี้หอยลาย เอ้ย หอยแมงภู่ผัดพริกขี้หนูสดใส่โหระพา อร่อยแน่นอนทุกเมนูที่ตาชัยทำแซ่บตลอด ขอบคุณมาก ขอบคุณ สวัสดี